ขอเจริญสุขพี่น้อง ผู้ใคร่ในธรรม ธรรมก่อนนิทรา นานๆจะได้หัน ได้มาทักทายก่อนธรรมก่อนนิทราซึ่ง ก็คงจะเก็บตก ในวัน Valentine's Day หรือเป็นวัน แห่งความรัก ในทาง ตะวันตกทาง ประเทศยุโรปหรืออเมริกา ได้ฉลอง Valentine's Day เป็นวันแห่งความรัก แต่ที่จริงทางพระพุทธศาสนาก็ มีวันมาฆบูชา คือมีวันที่แสดงความรักอยู่ตลอด ซึ่งเราใช้คำว่า เมตตา ในทางพุทธศาสนา หลายคนหลายท่าน ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า กับงาน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับภาระหน้าที่ แต่ยังไงก็อย่าลืม พักผ่อนกายพักผ่อนใจ บางทีทำงาน จนลืมพักผ่อนนะ เข้าใจคำว่า holiday สมัยก่อนอาตมาเองก็ไม่เข้าใจคำว่าทำไมต้องมี holiday แต่พอพิจารณาดูแล้ว เราทุ่มเทกับงานมากเคร่งเครียดมากจนทำให้หลายคนปวดหัวปวดประสาท เหนื่อยเมื่อยล้ากับภารกิจการงาน ที่ต้องรับผิดชอบ ก็เลยเข้าใจคำว่า holiday คำว่า holiday เนี่ยมันมีหลายคำที่เกี่ยวกับ holiday มี hope มี home มี holiday มี harmony นะฉะนั้นตรงนี้ก็ เป็นเรื่อง ของ ความพอเพียงความสายกลางฉะนั้นญาติโยมพวกเราจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแค่ไหน ก็อย่าลืมพักผ่อน พักผ่อนกายพักผ่อนใจ บ้านที่แท้จริง คนเรานั้น บ้าน เป็นที่ให้ความหวัง เป็นที่พักผ่อน หลังจากเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการงาน ทำไมจะทำให้บ้านเป็นสวรรค์ ทำให้บ้านเป็นนิพพานได้ ถ้าคนอยู่ในบ้านมีจิตใจที่เร่าร้อน มีจิตใจที่ อยู่ด้วยความ ทะเลาะเบาะแว้งบ้านนั้นก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นโฮมไม่มีโฮป ไม่มีความหวังแต่กลายเป็นนรกแทน ฉะนั้นบ้านที่แท้จริงของใจคืออะไร ร่างกาย หรือชีวิตเนี่ย เขาบอกว่าบ้าน คือ เหมือนกับร่างร่างกาย เจ้าของบ้านเหมือนกับจิตใจ ถ้าบ้านสกปรกรกทก ไม่มีระเบียบวินัยคนอยู่บ้าน จะเดินไปไหนก็ ชนข้าวชนของเกะกะ เช่นเดียวกัน ถ้าใจเราไม่มีระเบียบใจไม่มีความสงบไม่เป็นระเบียบ ร่างกายก็พลอยหน้าบิดหน้าเบี้ยวได้ เช่นเดียวกันดังนั้นเราท่านทั้งหลายแม้จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับการงานกับภารกิจ ก็อย่าลืมดูแลบ้านตัวเองให้สะอาด บ้านที่ว่าคือคือเรือนกาย มีเรือนกายและเรือนใจ ดังนั้นเราท่านทั้งหลาย นะโดยเฉพาะพี่น้องชาวพุทธหรือคนที่ได้สัมผัสปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆ คนเหล่านั้นท่านเหล่านั้นก็จะได้มีบ้านที่บ้านบ้านที่แท้จริงนะโดยความหมายของอาตมาก็คือบ้านเนี่ยเป็นที่พักบ้านเป็นที่พักผ่อนกายใจ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากแดนไกล พอได้ไปพึ่งบ้าน มีที่นอนที่พักกายพักใจจะมีกำลังก็ขึ้นต่อ เช่นเดียวกันวัด ก็เหมือนกับบ้านหลังที่สองของพี่น้องอ่าชาวไทยในต่างแดน ในเจตนารมณ์ของอาตมา ในความรู้สึกส่วนตัวอาตมาว่าอยากให้วัดเป็นบ้านหลังที่สอง มาแล้วมีความอบอุ่น มีความเป็นกันเองนะ เป็นการลดทิฏฐิมานะ เป็นการลดความเห็นแก่ตัว บ้านหลังที่สองหรือวัดนี้จึงเป็นสถานที่บำเพ็ญประโยชน์เสียสละ เป็นสถานที่ลดละปล่อยวาง หลายคนบางทีอยู่บ้านตัวเองก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า อยู่กับการกับงานจนไม่มีเวลา ภาระชีวิตเดียวนั้นก็หนักอยู่แล้ว บางทีก็ต้องเลี้ยงดูลูกหลานเหลนโหลนบิดามารดาปู่ย่าตายาย หนึ่งต่อห้าสิบชีวิตก็มี หนึ่งต่อยี่สิบชีวิตก็มี ความรู้สึกความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าชีวิตในต่างแดนนั้น ก็หลายคนก็เข้าใจกันนะ พระเองก็มาในนามเป็นตัวแทนของคนไทย พระไทยทำหน้าที่เป็นตัวแทนประกาศเกียรติคุณของชาติพระศาสนาและประเทศไทย ผู้ชายคนหนึ่งธรรมดามาต่างประเทศ ก็มาในนามตัวแทนครอบครัว แต่พระสงฆ์ที่บวชแล้วมาอยู่ต่างประเทศก็เป็นตัวแทนของชาติของพระศาสนาของคนไทยและตัวแทนของครอบครัวด้วย ลูกหลานนะเป็นตัวแทนของพ่อแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์นะฉันใด แต่พระสงฆ์นั้นมีภาระมีหน้าที่ และขณะเดียวกันก็ยังเสียสละความสุขส่วนตัว การเสียสละความสุขส่วนตัวนั้น ในพื้นฐานของโลกเขาอยากกินอะไรก็กินอยากนอนก็นอนอยากไปไหนก็ไป แต่พระสงฆ์นั้นก็อยู่ในระเบียบวินัย อยู่ในความมีระเบียบความมีวินัย ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องเสียสละความสุขส่วนตัว เอาละอาตมาปาไต่เต้นญาติโยมพี่น้องสาธุชน โยมที่ได้ยินได้ฟัง ถ้าโยมได้ยินเสียงชัดเจนก็กดหมายเลขหนึ่งให้หน่อยนะโยมเด้อ โยม รัตดาวันฮิลส์เป็นยังไงเนาะ โยมปอมโยมก้อมเนาะ อันเจ คุณคุณเจชุดาชุดาชุดาสมา So good uh, evening. So today we I would like to give some short talk before the bedtime, and also I mentioned about the, the real home. Actually, our life we have the home. Home is uh, the where you relax, the where you have harmony and hope. Yeah, the home. So the power of mind that you get when you try it, when you away from home, you feel lonely, you feel free and scared, but you return your home, you feel warm. So in my opinion, in my view, I would like to make the temple like a second home for the people who far away from country. So wherever we have more opportunity uh, to let everybody uh, relax and come to the temple and do benefits for public and also anywhere. Hope you have more opportunity. Our life, we have body and mind. Body like a home, the mind like the owner of the home. If you have your own peaceful, you meditate or you get a peaceful in your life, that you have the real real home. ก็คงจะพูดเรื่องบ้านบ้านที่แท้จริง อ่าเอฟเฟกถึง Valentine's Day นะถ้าเราศึกษาประวัติความเป็นมาของวันวาเลนไทน์แล้ว นักบุญชื่อว่าวาเลนไทน์ พอเห็นความ ความรัก ของผู้คนเห็นความเมตตา ถึงแม้กษัตริย์จะประกาศห้ามจัดพิธีแต่งงาน แต่ด้วยความสงสารของคน ครอบครัวก็เลยจัดพิธีให้ สุดท้ายท่านก็ถูก จำโทษจำคุกประหารชีวิตนะ แต่ช่วงที่ท่านจำคุกอยู่ลูกสาวของคนคุมคุกก็เกิดหลงรักเกิดมีความรักความผูกพัน แต่ไงก็ถูกตัดเสียแล้ว ตัดศีรษะนะ นักบุญวาเลนไทน์เซนต์วาเลนไทน์ก็เลยเป็นที่มาของนักบุญผู้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อให้คนอื่นได้สมหวังในความรัก อันนี้คือเก็บตกนะ พูดง่ายๆว่านักบุญหรือท่านผู้บำเพ็ญบารมีนั้นยอมทุกข์เพื่อผู้อื่นนะ อุปมาเหมือนกับพระโพธิสัตว์ ที่ยอมสละชีวิตตัวเองให้ให้เสือกิน เพื่อเสืออิ่มแล้วก็จะได้ไม่กินคนที่เดินผ่านมา เช่นเดียวกัน นะ ใน ในสมัยหนึ่งมีพระท่านบิณฑบาตไปในบ้าน แล้วก็ฉัน พอได้มาถึงข้างทางก็นั่งฉันอาหาร ที่ ต้นไม้ แล้วก็เหลียวมองเห็นแม่ลูกอ่อน ที่มีลูกประมาณห้าหกตัวกำลังดูดลูกนม หมาสุนัขแม่ลูกอ่อนก็ผอมโซไม่มีเรี่ยวแรง เพราะขาดอาหารมาหลายวัน ท่านจึงสำรอกเพื่ออ้วกออกให้อาหารที่ท่านฉันแล้ว ให้สุนัข ได้กินต่อชีวิตของ แม่สุนัขและก็ลูกอีกห้าหกตัวฉันใด ก็เราหลายคนหลายท่านมีความเป็นโพธิสัตว์อยู่นะ เมื่อมีความเป็นโพธิสัตว์ก็ยอมทุกข์ ยอมลำบากเพื่อผู้อื่นสุข ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ก็ถือว่าบำเพ็ญเดินตามรอยเท้าพระโพธิสัตว์นะ ความ สุข ความทุกข์ ความรัก ความเกลียดชังนั้น เป็นวิสัยของโลกที่เราท่านทั้งหลายต้องเจออยู่ตลอด ในโลกใบนี้ไม่มีใครที่จะรักเราทั้งหมด และในโลกใบนี้ไม่มีใครที่จะชังเราทั้งหมด จึงมีคำบอกว่าจะรักใคร ก็จะรักหมดใจ เผื่อไว้ชังบ้าง จะชังใครก็จะชังหมดหัวใจ เผื่อไว้รักบ้าง อันนี้คือเป็น เป็นเกร็ดที่นำมาเล่าให้สู่กันฟังนะญาติโยมพี่น้องท่านที่ อ่า มีโอกาสนะ ในก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องญาติโยมที่เสียญาติพี่น้องบางคนเสียพ่อเสียบิดามารดา บางคนก็เสียพี่ชายน้องชาย นี่เป็น เป็นธรรมชาติที่เราท่านทั้งหลายจะต้องพบเจอ เพราะอภิณหปัจจเวกธรรมที่ ที่ ที่เราต้องพิจารณาเนืองๆว่า อ่า เรามีความชราธัมโมมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่สามารถล่วงพ้นความแก่ไปได้ นะ ดนตรีมีเสียงกระตุกกระตักวิทยาไม่เป็นไรครับนะ ก็ <coughs> ดนตรีเป็นเรื่องแทรกเอาเสียงก็แล้วกันเนาะ อ่า พูดง่ายๆว่า เราจะต้องพิจารณาก่อนนอนทุกวันเลยว่าก่อนนอนทุกวันต้องพิจารณาว่า เราหนีความแก่ ความเจ็บ ความตายไปไม่พ้น ทุกคนมีกรรม จำต้องพลัดพราก ตรงนี้เราท่านทั้งหลายต้องพิจารณาอยู่ เราหนีความแก่ ความเจ็บ ความตายไปไม่พ้น ทุกคนมีกรรม จำต้องพลัดพราก นะ ตรงนี้เรา เราท่านทั้งหลายก็ จะได้ มาพิจารณาก่อนแล้ว โอ้ เราหนีความแก่ หนีความเจ็บ หนีความตาย ไปไม่พ้น ทุกคนมีกรรม จำต้องพลัดพราก นี่คือ คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาเนืองๆ เมื่อเราพิจารณาเนืองๆแล้ว เราก็จะเกิดปัญญา โอ้ เราหนีความแก่ หนีความเจ็บ ความตาย ไปไม่พ้น ทุกคนมีกรรม แล้วก็จำต้องพลัดพราก เมื่อเราพิจารณาเนืองๆอย่างเนี้ย เราก็โอ้ ความตายเนี่ย พูดภาษาอีสานว่า อันว่าความตายนี่แขนข้อทุกบาดเนี่ย ความตายนี่มันแขนคอเลยทุกขณะที่เราเดิน พร้อมที่จะตายได้ตลอด ความแก่มันก็แก่ครับ ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็มา นี่คือสัจจะ เราต้องพิจารณาอย่างเงี้ยหนีความเรามีความแก่เป็นธรรมดาหนีความล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถที่จะล่วงความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เราที่เราหวงเป็นธรรมดาไม่สามารถจะพ้นไปได้ เรามีกรรมหรือสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตัวเองนะทำดีจะดีทำชั่วจะได้ชั่ว ตรงนี้เราเราทั้งหลายก็มาพิจารณาอย่างนี้ ก็จะทำให้เราได้เกิดสติเกิดปัญญา แล้วก็มีโอกาสได้พิจารณาเห็นสารธรรม เอาละวันนี้ก็คงจะได้มาพูดง่ายๆว่า เป็นธรรมะก่อนนิทรา Dhamma before bed time. I would like to give more opportunity and also the hope everybody have more time to relax. Even you work very hard, you will spend the time with your work and also very busy in your life, but please do not to relax. Take a rest for your mind, and also you can find the, the real home. When our mind peaceful, get the peaceful, and when our mind have more time to relax, and also that time you will get the real home นะถ้าใจเรามีความสุข มีความสงบ มีความสดใสเบิกบาน นั่นแหละ ใจเรามีบ้านนะ บ้านของใจคือ คือธรรมะ คือศีล คือธรรม หรือสัจธรรมที่เราท่านทั้งหลายจะต้องได้มีโอกาส อันนี้อาตมาเองก็ได้ปรารภเรื่องราวของงาน และก็วิถีชีวิตนะ บ้านที่แท้จริงที่กล่าวก็คือว่าใจที่มีความสงบ ใจที่มีความเยือกเย็นนะ ฉะนั้นเราก็พยายามพอกพูนความสงบความเย็นเอาไว้ ใจที่มีศรัทธา ใจที่มีความเพียรศรัทธา วิริยะ สติสมาธิปัญญา ศรัทธาเป็นพลังที่จะทำให้เราได้สำเร็จ ศรัทธาพลังความเชื่อเป็นศรัทธา เชื่อมั่นตัวเอง เชื่อว่าคนนั้นมีความสามารถเชื่อสิ่งที่เราทำด้วยศรัทธา มีศรัทธา ศรัทธาตัวเองแล้ว คนเราไม่ศรัทธาตัวเองแล้วนี่ คนนั้นก็อาจจะรู้สึกแย่หมดท้อกำลังใจ ต้องศรัทธาตัวเองว่าเราทำได้ Everything possible มีศรัทธาตัวเอง แล้วก็มีศรัทธาพลัง มีศรัทธาวิริยะ วิริยะพลังคือความเพียรพยายามทำไปเรื่อย ล้มก็ลุก ลุกก็ล้ม ล้มก็ลุก สู้เพียรพยายามไป จนประสบจนสู่ความสำเร็จ มีศรัทธาวิริยะ มีสติ สติก็เป็นพลัง ในการทำอะไร ไม่ให้ผิดพลาดในการก้าวเดิน ในการเหิน ในการทำ ในการดื่มกินทำพูดพิษ ทุกอาทำ ทำพูดคิด มี มีสภาวะที่ อ่า มีสตินะ ศรัทธา มีแล้ววิริยะความเพียร ศรัทธาสติ วิริยะความเพียร สติความรู้ได้ สมาธิความตั้งใจมั่น ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และก็ปัญญา ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา ทั้งสี่ประการเนี้ยทำให้เราพบเป็นพลังที่จะเราก้าวไป เรามีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าก็เป็นพลังให้เราพ้นไปจากทุกข์ เราเชื่อบุญเชื่อกรรมมีพลังศรัทธาตัวเนี้ย เราเชื่อว่าโอ้บุญมีจริงบาปมีจริงพระพุทธเจ้ามีบุญคุณจริงครูบาอาจารย์พ่อแม่มีคุณจริงน้อมใจบุญกุศล เมื่อมีศรัทธาเป็นพลังแล้วศรัทธาดีตรงไหน ศรัทธาดีเป็นการรับย่อเร็วไม่ต้องไปกังวลมาก ไม่ต้องไปเลือกอะไรมากขึ้น ศรัทธาในตัวเองว่าเราทำได้ ศรัทธาในเพื่อนฝูง พูดง่ายๆเราไปขึ้นรถไปกับใครเราศรัทธาคนไหนที่ขับรถเรามั่นใจ เรา trust trust somebody นั่นแหละเรามีความสุขแล้ว โอ้หลับสบายเราขึ้นรถ บางคนขับรถดีดีเราขึ้นแล้วก็หลับสบายไม่ต้องกังวล แต่บางคนเราขึ้นรถไปด้วยเนี่ย เราเริ่มไม่ trust เราเริ่มไม่ศรัทธาแล้วขับรถเคยอุบัติเหตุขับรถโยกไปโยกมาทำให้เสียวตลอดเนี่ยเราก็ไม่เกิดศรัทธาแล้วไม่มั่นใจจะพากูไปถึงลอนดอนไหมจะพาไปถึงที่หมายอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่มีศรัทธาแต่มันก็แต่แต่เรื่องศรัทธาที่นี่คือศรัทธาเชื่อบุญเชื่อกรรมที่เราทำเชื่อกรรมที่เราสร้างนะมีศรัทธาแล้วมีวิริยะความเพียรพยายามนะศรัทธาวิริยะสติและลึกรู้สมาธิความตั้งใจมั่นและปัญญาความรอบรู้ในการวิธีทำรู้ว่า how to believe that what you would like to do believe believe that you can do it you able to do that's believe that's the first. And second one we have the viriya or and first you could try and do again do it again do it again or try and effort that the way you have the power sattha viriya sati. And the third one mindfulness. You have mindfulness when you do something you work cooking or anything you do you the mindfulness and sati. Sati เป็น this the sati is if people have sati that's they will get peaceful to protect from make mistake because the mindfulness is a very important. Sattha viriya sati and also samadhi para or the concentration When you have concentration, you concentrate only one thing, only one subject. You do like uh, do one by one, step by step นะเรียกว่ามีจิตใจจดจ่อมั่นคงว่าดูในสิ่งทำในสิ่งเดียวให้เสร็จก่อน โดยมีศรัทธา concentrate one subject เมื่อมีศรัทธาแล้วก็มีสมาธิความตั้งใจมั่น แล้วก็มีปัญญารอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ที่เราจะต้องทำ เมื่อพระทั้งห้านี้ก็เป็นเหตุปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายพบความสำเร็จ เอาละไม่ว่าเราท่านทั้งหลายจะทำอาชีพใดเป็นนักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์เป็นพ่อค้าแม่ขายทำการงานทุกอย่างเรามีพละห้ามีศรัทธามีวิริยะสติสมาธิและปัญญาทำสำเร็จทุกอย่างเลยฉะนั้นวันนี้ก็คงธรรมะก่อนนิทราเราจะทำอะไรพบความสำเร็จก็ต้องมีความเชื่อมั่นนะคนที่มีแฟนมีคู่ครองก็ต้องเชื่อใจกันเชื่อมั่นเชื่อใจกันว่าทำได้จะอยู่คู่กันถาวรก็ต้องมีสามคำเอาเข้าไว้เอาเข้าไว้สามีภรรยาอยู่ด้วยกันต้องเอาเข้าไว้เช้าก็เอาเข้าไว้เย็นก็เอาเข้าไว้คำว่าเอาเข้าไว้เอาคือเอาใจกันอ่าเข้าก็คือเข้าใจกันท้ายก็ไว้ไว้ใจกันสามคำนี้ทำให้เปิดชีวิตคู่ยังมีความสุขนะฉะนั้นวัน Valentine's ธรรมะ Valentine's ก็คงจะไม่พ้นจากสามคำคือเอาเข้าไว้สามเช้าบ่ายเย็นเอาเข้าไว้เอาคือเอาใจกันเข้าคือเข้าใจกันว่าเขาชอบอะไรแล้วก็ไว้ใจกันสามคำนี้ Valentine's เกิดคุณค่าเลยเอาละวันนี้ก็คงจะปรารภไปแต่เพียงเท่านี้ขออำนวยอวยพรให้เราท่านทั้งหลายได้นะมีความสุขกันนะก็อาตมาคงจะปรารภธรรมแล้วก็เก็บก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่าน